มึงไปเลือกไอ้ราเชนมันมาเล่นทำไมวะ
กูไม่ได้เลือก เจ้าของค่ายหนังก็สั่งให้กูเอามันมาเล่น แม่งสันดานเหี้ยแต่เสือกดัง
นี่เป็นตะกรุดจากหมอเขมรฝังเอาไว้ในร่างกาย ลูกของแม่จะได้ดังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
คัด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 มึงดูไอ้สามตัวนี้ดิเล่นแข็งอย่างกับสากกระเบือ มึงเอามาเล่นหนังได้ไงเนี่ย หรือว่าเป็นเมียน้อยเจ้าของค่าย
ลูกจงฟื้นขึ้นมา จงฟื้นขึ้นมา กลับมา พวกมันทุกคนจะต้องตาย
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย